อืม <laughs> สะพานไม้ไผ่ว่าซั่น อ่ะ นี่คือจะบอกอยู่พี่น้อง สมาเสทางกลาง อุยตาย ขามถึกหน้าอีบ่นี่เฮ้ย เอาขามถึกหน้าอีบ่นี่
กันใจ กันใจ ยัง นี่นะ
เออโอเค เออ เข้ามาเฮ็ดเฮือนก่อใส่นี่เฮ้ย
งามเลยเนาะ
อืม
โมยนั่ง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  เจ็บแขน สบายดีพี่น้อง <laughs> กราบทักทายสบายดีเนาะ มาพบพ้อกับบ่าวคำแสงคือเก่าพี่น้องกับน้องรัดเนาะอยู่
หมวกไหม้อีกแล้วฮะ
เพิ่นว่าอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะอยู่ มาหรือบ่
งาม หมวกงามเนาะ
<laughs> เจแยม
สบายดีพี่น้อง
หมวกเอื้อย
หน้าตาก็บวมเบี้ยมเลยเด้อ
หมวกเอื้อยแป้งซื้อให้ ใส่
ดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งคนหอทานเด้อ
มาเบิ่งเจแยม นี่แหละแล้วสบายว่า ฮะ
ตะย่านเนาะสะพานเนาะ ย่อยเหี้ยย่อยเหี้ยอยู่สะพานกันเลย
อ่า
น้อยแมวครับ ไล่ไล่มันโศกซื่อ
<laughs> ไล่ไล่
นะมันจะโศกโศกทาน เออลูกขามก็หนา
ทำตลอดมันบ่
พยานแต่อายเดินที่โตนะ
อะ แบกขามเลยติ นักหน้ามากะหน้ามากะสิประมาณเกือบ
20 ดิต
20 30 โล
20 ดิตกับ20 โล
จักโล
20 โล
20 โลเนาะ คำแซงอีกเกือบ60เที่ยวนำอันนี้ดู
สะพานเป็น
เที่ยวนำทางนำสะพานนี่แหละพี่น้อง
เฮ็ดใหม่ได้กี่หน่อยเด้อเบิ่งคลิปนี้ก็ได้
ก็คือ อยู่สถานที่นี่เนาะก็คือบ้านหน้าแหกพี่น้องเนาะมาบ้านหรือว่าหน้าเนาะเอิ้นว่าหน้าซะเพราะว่าเฮามาหน้าเด้เป็นหน้าของ
บากี่หน่อย
ดาว TikTok เนาะ ไอ้กี่หน่อยคนโกซิโยบันทามิตโกเป็นหาเงินสิใส่บ่มีเนาะจนเอาเพิ่นมาเพิ่นขับรถไถออกทางพุ่นส่วนเฮาย่างลัดเอาจังซี่เนาะ ไปเดี๋ยวไปพบพ่อเพิ่นเฮาสิแบกน้ำไปฮอดเที่ยงก่อน
ไปเลยทองไอ้แล้วถือเลย เบรกต่อ
ป้า
หาโลกนี้เดียว แนวเขาก็ยังได้แบกหนัก
<laughs>
เอาสิมาไถนาพี่น้องมื้อนี้
ถามว่าโตนัก แล้วจะเผาลอยเลยเด้
ฝนผัดตกซ้ำ ผู้ดีซ้ำนี้เนาะ
เอออากาศมันจึงเย็นเด้
อากาศ เบิ่งผู้เบิ่งพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอันนี้คือผู้ ในใบซิบเนาะ ผู้บาเจียงเขินนะผู้บาเจียงผู้นี้ใบซิบพี่น้อง
ไปสิพันกีบ อยู่ในใบสิบ
ในใบหมื่นกีบ
เรากินหน่อยก็พี่หอกที่ได้สับเนาะ
ของลาวเฮา เป็นผู้หน่วยนี่
มันตักนี่สละไปเบิ่งแกงพักเวนนี่อีกคลิปนึงก็ได้กินเนาะ
จับเกาะ โอเคพี่น้องจะมาจังพอกันเนาะ
เนาะ
หาไอ้กี่หน่อยมาก่อน
อืมให้ไปเลย
แกงหน่อไม้
ไอ้กี่หน่อยเพิ่นเอารถไทยมาทั้ง
เจ้าทงก่อนถึงนี่
สิมาไทยหน้าพี่น้อง
เนาะเดี๋ยวกินก็พักเวนเนาะ มื้อนะกับหัว
อ้าวมาฮอดแล้วบ่ฮะ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ปาโท
เด้นะ
นี่ได้ดอ
พี่น้อง
บ่แม่นนี่ได้ดอลืมเลยดาว TikTok ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าเลย
สวัสดีพี่น้องมาพบกับบ่าวพี่น้อยคนโกสุริโยบัตทาไม่ได้โกไปหาเงินที่ใส่กับบ่มีนะพี่น้องเนาะ
อีช่างคือโข่งไก่แท้
ฮะโอ้มันหัวเขาหลายหลาย
ปาโทพี่น้องจะเบิ่งผู้
เมื่อยนึงพี่น้องเลย
หน้านี้ติดกับบ้านนี่แต่ว่าโค้งมาใกล้เลย
เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ทั้งบ่าวคำแสงกับสิได้มาไถนาสวยบ่าวพี่น้อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายมื้อนี้เฮาจัดแบบเบาๆกันเนาะ
จัดแบบเบาๆมื้อนี้ โอ้เมื่อยหลายพี่น้องเมื่อยหลาย
ไทยหน้าพูดพี่น้องเนาะแต่กี่หน่อยแล้วเฮ็ดหน้าเด้อนี่หน้าเล่าเด้อเนี่ย เราเสียหน้าปีเนาะเขินหน้าปีเนาะ แต่ก่อนกับคำแซงก็เคยมาไทยอยู่แต่บ่ฮู้ว่าจักปีก่อนลั่งวะ ลืมแล้วพี่น้องด้นแห้ง
โดนหลายปีแล้ว น้องชายคำแสงบ่ได้มาเยี่ยมมายามเนาะ ถือว่าบรรยากาศกับพ้น โพยพลอยเนาะ
คักแห้งเลยเนาะบรรยากาศได้แห้งอีหลีพี่น้อง
บรรยากาศไล่ถือว่า
จะน้อยจะไป เบิ่งป้าในห้วย น้ำมันไหลอยู่
น้ำไหล
เฮ็ดใหม่นี่เด้อครัวเด้อ
โอ้คอหักแล้วคนนี้ตู้ตัวนักหลาย
ตัดใหม่ใช่ไหมแน่ เอาเลยเฮ็ดเลยบ่ ใช้ไทยเด้
ไทยเขาก็ยังอยู่ทั้งเฮือนอยู่แล้วกำลังสิเปิดเนาะ เปิดไทยเปิดยัง
บ่แลงมันบ่ทันได้ไทยบ่ทันได้ไทยพอตาได้พี่น้องกำลังสิไทยเด้นี่ มือแรกเนาะคำแซงสิมาไทยซอยอ้ายเพิ่นเนาะ อยู่หน้าพี่น้อง เดี๋ยวมาลุยกันเลยเนาะว่าสิเป็นจะไดพี่น้องเดี๋ยวเจ้านายคำแซงว่าสิลงไปตึกแฮอยู่ห้วยเนาะพอได้ป้ามาปิ้ง หาแนวมาตั้มกินพอหิวข้าวในเจ้านายพี่น้อง
เป็นนักจะได้อีกแล้ว ล้างไม้พี่น้องเลย
เฮ็ดพ่อบ่ออกเนาะแถวนี้เนาะ
ออกขึ้นการหันอยู่หลังผู้บุ
โอ้มันต้องขึ้นไปภูพุ่นพี่น้อง ขึ้นไปภูเนาะอันนี้คือภูบาเจียงเนาะ ภูในใบหมื่นเก็บของลาวเฮา บอกกี่หน่อยคือดุเถอะวะ ยางมากยายันตะคั่วหักแบกตุกน้ำอีกเกือบ100 โล รวมๆกันกับคน
แบกน้ำมาจ้ะ
โอ้ย
โอ้
ก็ยัน
แบกน้ำ
หล่นลงคั่วนะฮะ ว่าสิเมื่อบ้านแต่พี่ว่าสิเมื่อบ้านมื้อนี้แหละพอดี เสี่ยวเพิงอาก้อยบ่อยู่เนาะอลิตาอยู่ผู้เดียวก็ ยันเพิ่นย่านน่ะนะก็อยู่เป็นหมู่ยามค่ำกลางคืนยัน
ไปเที่ยวเวียงบ่ เขาเพิ่งไปเที่ยวเวียงบ่
แม่น แม่นเพิ่นไปเวียงน่าจะไป3มื้อบ่หรือจักมื้อกันนี่ เพิ่นไปมื้อวานนี้เนาะมื้อนี้เป็นมื้อแรกพี่น้องน่าจะ มื้อน่าจะมื้อฮื้อพุ่นแหละ ถ้าฟังเบิ่งเพิ่นว่ายังบ่ทันได้ให้คำตอบเพราะว่าเพิ่น นัดกับอ้ายเชียงผิวเนาะอยู่ทางเวียงพุ่นแหละ
เขาเอาอันนี้มันออกข้างในบ้าน
ฮะ
เอาออกข้างในบ้าน นี่นะ
เอาเบิ่งนี่แหละ
เอาเบื้องไหน
เบิ่งนี่
เบื้องนี้บ่ออก
บ่ต้องเอาก็ได้ไทยก่อน
เนาะ
ไทยแล้วนะมันไปเบิ่งได้จังเอาบอก
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อยเมื่อย กินน้ำก่อน
<laughs> บ่ทันได้ไทยจ้ะพี่น้องเพราะว่ามาใกล้แฮงโอ้
เมื่อยเมื่อย
โอ้เขาไปลองอันนั้นบ่
ตอนหัวตอนหัว
ซ่อนหัว ได้หลายบ่ดิ หมกหัวเด้
ตอนหัว
น้องรัดก็ บ่สบาย จัดยาสูตรให้
กินน้ำ
เรียบร้อย
ยาสูบ
เจอยาสูตรพี่น้องเรียบร้อยคำแซงจัดให้
มากินขนม
กินเจ้าอย่ากินเจ้าฮะ
กินน้ำแต่เว้ย
เจ็บหัวเจ็บหางในตะเวนนั่นก็มันเจ็บหัว
โอ้สักลายใหม่อีกบ่นี่
โอ้แนวแล้วนะ
โอ้กำลังเห็นนี่
คักบ่
โอ้งามหลายพี่น้องเอ้ยลายใหม่พี่น้อง โตอีสักอันนี้
หึ อ่านได้บ่อ่านที่บ่
โอ้ คำแสง
เอ
คำแสงคำแสงก็สิแม่นได้
อ
มีตัวเคขึ้นก่อนก็จะแม่นคำแสงแม่นแม่น
แม่ <laughs> เกือบอ่านบ่ออก
ชื่อตัวเคพี่น้องเอ้ย โอ้ยมื้อนี้ก็ดีอกดีใจหลายน้องชายคำแสงสิมาซอยไทยให้ไทยหน้ามื้อนี้
เอ อให้ซอยก่อนอย่าพาเว้า
แม่นแหน่นักซวยกันหาบหยาบซวยกันดึงแหน่นักจะเศร้าเบาจะแลนเพิ่นว่าพี่น้อง
เจ้านายว่า เจ้านายว่าเปลี่ยนใจเมื่อคืนนี่จะได้อีก เอาพักผ่อนก่อนเจ้านายพี่น้องเพิ่นกินน้ำกินในก่อนเดี๋ยวเจ้านายจะลงมือเนาะ
บ่ได้ มันลมพี่น้อง
มันอวยบ่ได้มันค่าหัว
ฮะ มันไวบ่ได้
ออกมาเที่ยงนอกอวยทาโลด มันติดหัวเด้เฮาสิอวยมันก็ดะหัวเด้เพิ่น้
โอ
อวยบ่ได้มันก็สิเป็นขั้นส้นขั้น ลงมืออะไรพี่น้อง
มาแต่ไกล
<laughs> อันนี้เปลี่ยนไอ้กี่หน่อยเนาะไอ้กี่หน่อยแล้วไทยคำแซงไทยเหลือแล้วเดี๋ยวตาหนึ่งคนละตาเห็นบ่ กำลังเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนไอ้กี่หน่อยเบิ่ง มันค่าหัวโคกใกล้ๆสุดยอดพี่น้อง น้องรัดกับใคร แต่ว่าให้กินยาเลยบ่น่าจะ บ่เป็นหยังเลยแหละ
ใช่แน่แล้ว
สู้พี่น้องสู้
เศร้าหน้าเอี้ยคือว่าหนาขาวอยู่
<laughs> โอ้นั่นนี่แหละกำลังหัวปี้เด้จะน้อยดอก
มาถ่ายพี่วะ
จะน้อยไปถ่ายปี้จะน้อยนี่
หน้าแลแน่บ่เห็น
บ่สินาดำๆนาเละๆบ่ว่าไผเลยพี่น้อง ช่วงนี้กำลังลงหน้าใหม่บ่ทันได้อันนี้
ดอกบัวนี่ดอกหน้าแล้วเนาะ หน้าเรา
บรรยากาศผ่าลังพ้นพี่น้องเห็นบ่
หัวขาวห่มกันเด้อขอยอย่างเห็น
ไป ยัง เขาแจ้งกันสิเขาไปห่มคือกันแหละเขาไปพัก โอ้ เห็นบ่ คักแห้งอีหลีพี่น้องบรรยากาศ อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาเฮา
มันบ่ได้เฮ็ดเป็นกระเทยมันเฮ็ดเป็นบัดเวลาเพิ่นเว้าออก
ปล่อยให้ไอ้กี่หน่อยเราไทยหน้า ปันกันคนละไห้คนละตาแล้วนะ
อ้ายน้องหรือเอื้อยน้องเพิ่นบ่แม่นลูกโอ้
อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่า เปลี่ยนกันไทย คนละตาสองตาเนาะไอ้กี่หน่อยก็แล้วไปสองตา
สองไห้ละ
สองไห้คำแซงก็แล้วไปไห้หนึ่ง
ถือว่าพักผ่อนก่อน
เปลี่ยนกันนี่เนาะ มีไอ้ผู้หนึ่งเพิ่นมาไทยซอย ตอนนี้เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเอื้อยลากับน้องรัดเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ ยินข่าวว่าปิ้งหมู
ปิ้งหมู
ขาหมูเนาะ
แม่นขาหมู
ขาหมูมื้อวะมื้อซื้อมื้อใดวะ
มือซื่น
มื้อซื่นเนาะ
แม่น
คำแซงบ่ได้มาซ้ำแต่ว่ายังเหลืออยู่ไอ้กี่หน่อยเรา
จงไว้ให้อยู่
ใส่ตู้เย็นไว้ให้เนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาเอามาปิ้งพี่น้องว่าสิเป็นจังได เว้ามาแล้วแกโอ้ปิ้งหมูตำบักหุ่งเด้เนาะ
ย่างหลายเนาะท้องกระดงที่บัดนี้
<laughs> เริ่มหิว
อยากแล้วแม่ครัวเฮากำลังเฮ็ดอยู่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจังไดไป ก็ได้พากันไถไร่ไถนาพี่น้อง เปลี่ยนกันไถเนาะ คำแสงก็หาก็ขึ้นไปเปลี่ยนอ้ายเพิ่น สามคนเนาะ คำแสง อ้ายกิน้อย แล้วก็อ้ายอีกผู้หนึ่งเนาะ นี่เด้ อ้ายลาว เปลี่ยนกันไถ คนละ
นี่
ตา คนละตา จับไป
น้อย
น้องรัฐกับเอื้อยหล้าก็พากันปิ้ง เอือบหมูแล้วก็ปิ้งเนาะ ดังไฟ บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง ยามแลงๆ โอ้ สุดยอดแฮงพี่น้อง
มันสูง
บ่ได้ธรรมดาได๋เฮา ปิ้งหมูเนาะ ปิ้งหมูผู้ใดไถนา ฆ่าหมูกินปิ้งหมูผู้ใด
ดำนาสิบ่หา
สิ ขนาดดำนาฆ่างัว
มอยลายพู้นแล้ว มอยลาย
ดำนาฆ่างัว อันนี้ไถนายังฆ่าหมู กิน้อยเอ้ย <laughs> อีหลีบ่ ฆ่าแบ้แม่นบ่ สองผ่านฆ่าแบ้เนาะ ยังเหลืออีกประมาณ 1,000 กว่าชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วพี่น้องเนาะ ส่วนผู้ติดตามมันยังอันผ่านไปแล้วพี่น้อง ยังแต่ชั่วโมงเนาะ ฝาก FC คำแสงเนาะ ไปติดตามไปเบิ่งช่องอ้ายเพิ่น เบิ่งยาวๆ แหน่เด้อพี่น้อง พอคำแสงจะได้กินแบ้
บ่แม่นอยากให้ช่องอ้ายผ่าน อยากกินแบ้
เออ อยากกินแบ้
ไป
ตอนนี้ก็อันนั้นเนาะ ไม้อันเอาออก ไม้มันควันเห็นบ่ มันอันนั้น ไม้ตัวนี้จะเอาใส่หยังตัวนี้ เออ ก็พากันพักผ่อนเนาะ ตอนนี้ก็พากันพักผ่อน พักรถก่อน มันค่ำแล้ว มาพากันมานั่งเซาเมื่อย กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง ตอนนี้ปิ้งหมูอยู่ เป็นแนวใด พักบ่
พักผ่อนก่อน มื้อนี้มื้อแรกแหกมานพี่น้องเอ้ย
ได้หลายอยู่เด้เนาะ
เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
หกเจ็ดตา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แปดตา
เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะ น้องชายคำแสงเนาะ ซ้ำสิเป็นข้าวเป็นน้ำพี่น้องเอ้ย เม็ดหนึ่งนี่ก็บ่เป็นธรรมดา
โอ้
โอ้ย เมื่อยหลาย
ธรรมดาแล้วมัน ถือว่าสุดยอดแล้วมื้อนี้
ปีหนึ่งได้ไถเทื่อหนึ่ง
แค่ได้บ่ 2 ชั่วโมง
ฮะ
เข้ามาก็เกือบ 4 โมงเนาะ
แม่น เฮาลงก็ 4 โมงนะ
เออ อันนี้ก็จักโมงวะ ได้บ่ 5 โมงวะ
6 โมงยังนะ
6 โมงยัง
แม่น
2 ชั่วโมงพอดีเนาะ
พอดี
เออ ขนาดไถแค่ 2 ชั่วโมงนี่พี่น้อง จัดจักเครื่องมือนี่ก็แล้วเลย
มื้ออื่นนี่คือสิบ่แล้วก็ยังจะน้อยเนี่ยมื้ออื่นนี่
ใส่ยังทางใดแน่น่ะจ้ะ
นี่เด้แม่นเบิดได้อ้อมหัว พูดลงไปรุมพูด
พูนแม่นบ่พูน
แม่นหน้าไอ้ตาปลาย
โอ้ทางนี้ก็แม่นเบิดบ่นี่
แม่นแม่น
เออมื้ออื่นก็น้อยนึงแล้วค่ะบ่แล้วกันไทยมันมื้อมันเว้นก็
มื้ออื่นจะสิหาแกงหน่อหมอกหน่อไม้กินเนาะ
เนาะ คันว่าได้มาอีกก็ ตึกเฮน้ำตอนเที่ยง
ตึกแฮปิ่งปลาเนาะ
ตึกเฮเอาปลามาปิ้งกินกับแกงหน่อไม้โอ้โห
เขาก็อำลำหมดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ยหน้าเบากี่หน่อยกับประมาณนี้แหละ
คือว่าลายเติบแล้วพี่น้องเขาก็ลงไปพุ่นเนาะตั้งแต่ต้านี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยดำมวนอยู่ดอก
ลำผู้ได้มวน
คันให้ใหญ่ก็คือว่าแล้วคิดหงออยู่
เออ
อันนี้ให้หน่อยผู้ที่มวน เอาพักผ่อน เดี๋ยวสิน้องรัดเพิ่นยังปิ้งหมูเนาะอีหยัง
สูงโพดอันนี้
บ่สู้ดอก
สูงเลย
จะไปห่อขึ้นห่อขึ้น อย่าเอาใส่ทานอันนะฮะไผ่อันเอาแต่ทานมาใส่
อยู่พุ่นละอันพุ่นเออมาแกะมือพุ่น
คือสิกินหลายแท้
โอ้โห
กินแล้วกินอีก กินแล้วกินอีกกินเรื่อยๆไป
กินแล้วนะ ย่างอีกหอดทุ่งหนึง
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
มันต้องตำบักหุ่งเนาะ
ห้องไปนั่งไก่หมูหมูสิเม็ดแน่เนาะ
อันนี้เฮาบ่ได้กิน
มารถนะ
เกียมเครื่องตำยังมาโคกหั่นนะ
เขา
ยากเนาะ
มื้อนี้หาคนเนาะอยู่เที่ยงไห้เที่ยงหน้าบ้า
หาสี่หาทั้งมือกล่องเนาะ
เออ
หาทั้งมือกล่อง
โอ้
โอ้
พอแล้วดีแต่ว่านับบ่ครบก็นับ
ตาบ่มาตาถ้ามาตั้งถือว่าคักกลัว
บ่
บ่ใช่ตาบ่เอาแบบ
เอาแบบนี้แหละแบบนี้แหละยองยองยอง
เอาสบายดีพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้โอ้
กินข้าวแรงพี่น้องอยู่ไห้หน้าเนาะ
ปลาขาวแดงแข้งใจพี่น้องเลย
คักแต่เสียงเขียดเสียงอันในห้องนี่แหละ
อากาศใช้ใช้หน้าเลยเนาะ
มันพอแล้วหรือยังมานอนนะมันเย็นเลย
คันคอยอยู่ใกล้คอยยังมานอนอยู่ด้วยนี่
เอา
คักขนาดนั้น
กินทานเด้อกินข้าวน้ำดุน้ำร้านเด้อเอา
เออ
ดีมีแห้งมื้อนี้
มือแรกเนาะลงไห้ลง
บอกเบอร์เฝ้ารถเฝ้าล่างให้ลูกให้ร้านได้เอากินข้าวน้ำดุน้ำร้านมื้อนี้บ่ได้หยังกินดอกปีกหมูพี่น้องเอ้ยเออ
มือแรกเนาะ
ร้านเลย
ลงไห้ลงหน้าเนาะ
เอายาโยกินทานกินน้ำกันนะให้ลูกให้ร้านอยู่ดีมีแห้งได้เนาะเออ
คักบ่
แซ่บแซ่บอ้อ
เวลาบ่
ฝีมือน้อง
แต่บ่มีแจ่ว
ฝีมือน้องรัดบ่
เวลาบ่เอือบ
เวลา
เราห้อมอันข่าบ่ละคิงห้อมอิหยังวะ
กิน
คิง ห้อมแบบอันนั้นน้ำซุยๆแบบโอ้คักแฮงเลย
อืม
คันมีแจ่วหยังเหินแจ่วเพียหรือแจ่วส้มก็ได้เนาะ
แม่น
แจ่วมะนาวเนาะ แจ่วเพียเนาะคักเนาะ
คัก
มื้อนี้ขาแจ่ว
ไปกินอยู่ในบ้าน
แล้วมา
ก็ย้ายกินเลยอยู่นี่แล้วก็ไปกินแจ่วอยู่บ้านเนาะ
อืม
เจียวน้องรัก
มามาฮะพี่น้องกินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องกินข้าวก
มื้อินี้ก็ถือว่า
นน้ำนำกันเด้อ
มากินข้าวร่วมผ้ามากินปลาร่วมถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ มาหักมาแพงกันมื้อนี้
มื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้อง ถ้าติดตามรับชมเด้อพี่น้องเนาะว่ามื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดอิหยังเฮาสิกินอิหยังเนาะ
อืม
มื้อนี้เอาส่ำนี้มื้ออื่นเอา แนวใดก็จั่งไปเบิ่งไปติดตามเนาะ
แกงหน่อไม้
อย่าลืมพี่น้องไปติดตามช่องอ้ายกีน้อยคนโก้นี่เด้อพี่น้องเนาะเป็นภาษาไทยเนาะ
แม่น
กีน้อยคนโก้ช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ อ้ายเพิ่นกำลัง
ฝากเบิ่งคลิปอ้ายเด้อ
ลุยๆเพิ่นสิเผา
ได้เลยเนาะ
แม่น
ให้มันผ่านไวๆแหน่เพื่อมีรายได้พี่น้องเนาะ
แต่สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิป
โอเคพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้
เออ
ทีมงานเบิดสู่ทุกคน เจอกันคลิปหน้า EP หน้าเด้อขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายสบายดี